พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา เสด็จออกณวังเทเวศทรงรับแจกันดอกไม้พระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม และโปรดให้เชิญไปถวาย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ย้อนกลับไปเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินดามาตย์ พระอิสริยยศในขณะนั้น ทรงได้เคยประทานสัมภาษณ์พิเศษ เรื่องบทบาทความเป็นแม่ ในพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา พระอิสริยยศในขณะนั้น ในโอกาสเสด็จเปิดการประชุมวิชาการ เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ โถงอาคาร หนึ่งร้อย ปี สมเด็จพระศรีนครินทร์ ใจความตอนหนึ่งว่า การเลี้ยงดูพระธิดาองค์เดียวนั้น กรมหมื่นสุทธนารีนาถจะทรงพาพระองค์ภาออกงานด้วยตั้งแต่พระชันษาหนึ่งปี เพื่อให้โลกได้สัมผัสกับโลกของความเป็นจริง ได้เรียนรู้ในงานต่างๆ พร้อมกับทรงอบรมให้พระธิดาเห็นถึงความเป็นธรรมชาติของมนุษย์ ได้สัมผัสกับความเป็นคนธรรมดา รู้จักเข้าหาคน และสอนให้ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ทำอะไรด้วยพระองค์เอง เมื่อพระองค์พาทำผิดก็จะทรงลงโทษ เช่น เมื่อครั้งเรียนชั้นประถมที่โรงเรียนราชินี ทรงเอาวงเวียนไปทิ่มขาเพื่อน กรมหมื่นสุทธนารีนาถก็ทรงใช้ก้านมะยมหวดพระธิดาไปหนึ่งที พระองค์พาทรงร้องเจ็บ จึงสอนให้เข้าใจว่าที่ลูกทำเพื่อนๆก็เจ็บ ลูกไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายเขา จากนั้นมาพระองค์ภาก็ไม่กล้าอีกเลย พระองค์โสมทรงรับสั่งด้วยว่าไม่ทรงห่วงพระธิดามากนักแต่มีความเป็นห่วงมากกว่าทั้งเรื่องความประพฤติการวางตัว นอกจากนั้นยังทรงมีความภาคภูมิใจในพระธิดาที่เป็นลูกที่ดีมีความเสมอต้นเสมอปลายทำงานเพื่อประเทศชาติซึ่งพระองค์ไม่ทรงคาดหวังอะไรในตัวพระธิดาเพียงพระองค์เดียวเลยขอเพียงให้ลูกประพฤติตนเป็นคนดีช่วยเหลือสังคมและประเทศชาติเพียงแค่นี้ผู้เป็นแม่ก็สุขใจแล้ว จากวันนั้นถึงวันนี้พระธิดาของพระองค์ได้ทรงงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนเฉกเช่นที่กรมหมื่นสุทธนารีนาถทรงหวังโดยแท้จริง ยิ่งรู้จักยิ่งรักพระองค์ภาเจ้าหญิงยุคใหม่ที่มีความเป็นธรรมชาติธรรมดาเรียบง่ายเป็นกันเองในการเสด็จเยี่ยมราษฎรอย่างที่เราๆและหลายๆท่านได้สัมผัสเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีภาระหน้าที่มากมายแต่ยังไม่ลืมที่จะแสดงความกตัญญูกตเวทิตาทั้งเสด็จปู่เสด็จย่าเสด็จพ่อและเสด็จแม่ พร้อมบทบาทหน้าที่ดูแลประชาชนกับหลายโครงการนอกจากเพื่อนพึ่งพาที่เราทรงทราบกันดียังมีโครงการเกี่ยวกับเยาวชน Bounce Be Good โครงการกำลังใจโครงการสารวะไล่โว่โครงการช่วยเหลือสัตว์ที่ถูกทอดทิ้งโครงการราชทัณฑ์ปันสุขท่านเป็นทั้งอัยการทูตครูสอนพิเศษทหารและได้รับพระราชทานพระยศเป็นพลเอกหญิงเสนาธิการกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์บทบาทที่รวมเป็นหนึ่งเดียวของเจ้าหญิงผู้ซึ่งเป็นหลานของเสด็จปู่ลูกของเสด็จพ่อเจ้าหญิงเจ้าฟ้าของคนไทยผู้เป็นที่รักยิ่งของทุกคน และหนึ่งในช่างภาพที่เคยตามเสด็จจิรัตน์ว่องแพร่วิทย์ได้มีการบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระองค์ภาว่าบางครั้งเสด็จออกนอกพื้นที่เส้นทางเสด็จสิ่งนี้ทรงทำเป็นประจำเพื่อให้มั่นพระทัยว่าพสกนิกรจะได้รับความช่วยเหลืออย่างทั่วถึง ครั้งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเกิดน้ำท่วมเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาเสด็จพระดำเนินไปตามบ้านเรือนทอดพระเนตรความเป็นอยู่ของคนเหล่านั้นบางครั้งเสด็จออกนอกพื้นที่เส้นทางเสด็จสิ่งนี้ทรงทำเป็นประจำเพื่อให้มั่นพระทัยว่าประสบนิกรได้รับความช่วยเหลืออย่างทั่วถึง หลายต่อหลายครั้งที่เราเห็นพระองค์ท่านทรงนั่งลงกับพื้น ทั้งที่บริเวณนั้นเราคิดว่าไม่น่าจะทรงนั่งลงไปได้ พวกประชาชนที่มาเฝ้ารอรับเสด็จอยู่แถวหลังๆ ไกลๆ อยู่ในที่ที่เราจะเดินไป แต่พระองค์ทรงเห็น ทรงเดินไปหาพวกเขา เป็นภาพที่ประทับใจมากๆ คนเหล่านี้โชคดีมาก ที่มีเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ใส่พระทัย ทรงนั่งจนเขาแทบจะติดพื้น ใครยื่นมือมาจับพระหัตถ์ก็ไม่ทรงห้าม ทรงพูดคุยกับประชาชนอย่างเป็นกันเอง ทรงถามไถ่ทุกสุขด้วยความห่วงใย ทรงเป็นเจ้าฟ้าที่ทรงติดดินมาก ความห่วงใยนี้พระองค์ภาทรงให้ความสำคัญแม้แต่คนตัวเล็กๆอย่างเรา หลังจากที่หมายกำหนดการเสร็จสิ้นแล้ว พระองค์ทรงเดินมาหาที่รถแบบไม่รู้ตัว รับสั่งว่า แม่โคนี่เป็นยังไงบ้าง เราดีใจมากที่ทรงพูดคุยอย่างเป็นกันเองกับเรา ในมุมน่ารักน่ารักอีกเรื่องหนึ่งที่เราอยากเล่าสู่กันฟัง คือวันที่เราซื้อดอกไม้นำมาทูลเกล้าถวายพระองค์ภา มีเด็กน้อยคนหนึ่งมานั่งข้างๆเรา เลยแบ่งดอกไม้ให้แก่เขา เมื่อเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา เสด็จพระราชดำเนินถึง เด็กน้อยคนนั้นทูลเกล้าถวายดอกไม้แก่พระองค์ท่าน เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาทรงรับดอกไม้และพระราชทานกลับไปให้เด็กคนนั้น รับสั่งว่า พี่ให้ค่ะ เด็กคนนั้นก็ทำอะไรไม่ถูก ไม่รู้ว่าควรทำยังไง จะรับดอกไม้หรือไม่รับจะเหมาะกว่า จนคนข้างๆช่วยกันบอกว่า รับเลย รับสิ รับสิ เขาก็เลยยื่นมือไปรับดอกไม้นั้น ซึ่งความเป็นกันเองไม่ถือพระองค์ พระองค์ภาทรงน่ารักแบบนี้อยู่แล้ว ทรงใส่พระทัย แม้คนอื่นอาจมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย ไม่สำคัญอะไร ดังนั้นการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี ด้วยการมาร่วมลงนามถวายพระพร ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก เมื่อเทียบกับสิ่งที่พระองค์ทรงทำเพื่อเราคนไทยทุกคน ขอพระองค์ทรงหายจากอาการประชวร และมีพระพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ในเร็ววัน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ